ขั้นตอนที่ 3 การใช้งานจริง พอเราเทรนมันจนเก่งแล้ว เราก็เอารูปแมวตัวใหม่ที่ไม่เคยอยู่ในชุดข้อมูลที่ใช้สอนเลย มาให้มันดู ถ้ามันตอบว่าแมวได้อย่างถูกต้อง ก็แปลว่าการเทรนสำเร็จครับ สมองกลที่ผ่านการปรับจูนมาอย่างดีแล้วนี่แหละครับ ที่เราเรียกว่า AI โมเดลที่เราเอาไปใช้งานกัน
โห พอเห็นภาพเบื้องหลังแบบนี้แล้วทึ่งเลยครับ มันคือกระบวนการลองผิดลองถูกเป็นล้านล้านครั้งในเสี้ยววินาทีนี่เอง แต่พี่เอครับ ขออีกตัวอย่างหนึ่งที่ผมว่าทุกคนอยากรู้แน่นอน แล้วอย่าง ChatGPT ล่ะครับ มันไม่ได้ดูรูป แต่มันตอบคำถามของเราได้ มันเรียนรู้ที่จะสนทนาได้ยังไงครับ เป็นคำถามที่ยอดเยี่ยม และเป็นหัวใจของ AI ยุคนี้เลยครับคุณคิด หลักการพื้นฐานเหมือนกันเป๊ะเลยครับ คือการเรียนรู้จากตัวอย่าง แต่ตัวอย่างของมันไม่ใช่รูปภาพ แต่เป็นข้อความเกือบทั้งหมดบนอินเทอร์เน็ตครับ ทั้งหมดเลยเหรอครับ ใช่ครับ ทั้งบทความวิกิพีเดีย บล็อก ข่าว หนังสือ โพสต์โซเชียลมีเดีย ข้อมูลตัวอักษรมหาศาล ถูกป้อนเข้าไปให้มันเรียนรู้ แต่วัตถุประสงค์ในการเรียนรู้ของมันนั้นเรียบง่ายอย่างน่าทึ่งครับ
หน้าที่หลักของมันคือการทายคำต่อไปครับ
แค่ทายคำต่อไปเนี่ยนะครับ
แค่นั้นเลยครับ แต่เป็นการทายที่ฉลาดสุดๆ ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าผมให้ประโยคว่า พระอาทิตย์ขึ้นทางทิศจากข้อมูลทั้งหมดที่มันเคยอ่านมา มันจะคำนวณความน่าจะเป็น แล้วพบว่าคำที่มีโอกาสมาต่อมากที่สุดคือคำว่าตะวันออก